สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกศิษย์เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ วันนี้เตรียมพร้อม อุปกรณ์พร้อมค่ะ ผักผลไม้ สำหรับเรียนวันนี้นะคะ ตอนนี้ลูกศิษย์ครูปุ้ยเดินทางมาถึงแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรียนรู้วิธีการจับมีดอย่างถูกวิธีค่ะ ขั้นตอนการแกะ ใบไม้จากแตงร้านค่ะ ลายใบไม้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ ฝีมือการแกะสลักครั้งแรกนะคะ เป็นยังไงคะ สวยงาม ต่อมาก็จะเป็นการแกะสลัก ลายดอกกุหลาบจากหัวไชเท้านะคะ ต่อมาก็คือการแกะสลัก แตงโมลายดอกกุหลาบ เรามาชมผลงานของลูกศิษย์พี่นงกันเลยค่ะ นี่คือผลงานที่เรียนผ่านไปแล้ว หก ชั่วโมงนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจเรียนเพื่อนำไปต่อยอดในการนำไปสมัครงานในต่างประเทศ ทางเราสามารถออกใบ certificate ให้ได้นะคะ